ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเอง ซึ่งวันนี้พี่จะเอามาชีวิตรอดอ่าหนึ่งร้อยวันนั่นแหละ อืม แล้วพี่ก็ได้ลงอ่า รีซอดแพค หกสิบสี่คูณหกสิบสี่มา เอาจริงจะลงสามสิบสองคูณสามสิบสองแต่คือมัน อ่าพาไปแล้วอ่ะเออกดผิดนะ กดโหลดผิดก็เลยได้มาหกสิบสี่คูณหกสิบสี่นั่นเอง ซึ่ง อ่ะเดี๋ยวพี่แจกไว้ให้แล้วกันเนาะ อ่าใต้คลิปใต้คลิป อ่าคลิปนี้ขอไม่พากแล้วกันเนาะ อ่าเมื่อวาน อ่าไม่ใช่เมื่อวานที่พี่พากไปคือแบบแสบคอโคตร ไม่ใช่แสบดิเจ็บคออ่ะเออ เจ็บคอหลายๆแล้วหกสิบสี่ไม่ใช่หกสิบสี่ดิเออถูกแล้วหกสิบสี่ กูเป็นไรเนี่ยเออหกสิบสี่คูณหกสิบสี่เนี่ยมันก็จะแบบละเอียดเนาะ แล้วอาจจะแหลกเล็กน้อยเนาะเปิดคลิปมาแม่งก็แหลกแล้วเมื่อกี้เออใครเห็นไหม ใครดูทันก็น่าจะเห็นเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมาอ่า ลุกเหมือนกันนั่นเองนะทุกคนเพราะตอนนี้พี่อยากได้ ไอรอนนั่นเองคือเหล็กเนาะแล้วตอนนี้พี่ยังไม่มีท็อตไงเออซึ่ง พี่ก็ต้องคราฟท็อตเนาะ เอ้ยต้องเผาสิใช่เอาถ่าน เอาไม้กับไม้เนี่ยมาเผาจะเราจะได้เป็นถ่านเนาะ อืมเรามีไอ้ต้นอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไม้ไปเผาได้ไหมไม่ได้แฮะเราต้องใช้ไม้นี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเผาอ่ะแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมตอนนี้ก็เผาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอ้ย <laughs> เพิ่งกินข้าวอิ่มมาก็เลยแบบอ่านิดหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ไปลุกเหมืองกันทุกคนไปที่พี่จะลงเนี่ยก็ข้างๆบ้านเลยเนาะเนี่ยเออตรงเนี้ยเลย โอ้โหแม่เอ้ยจะลงไปได้ไหมเนี่ย ได้แหละ ได้แล้วเออก่อนลงก่อนลงตัดไม้ไปก่อน โอเค เฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นหลุมลึกแฮะ ขึ้นมาได้แน่นอนครับเพราะพี่แบบ อาเจอหลุมแบบนี้บ่อยแล้วไง โอ้ my god ไม่ค่อยอยากรู้ไว้โอ้ยเกือบนะเนี่ย เฮ้ยมีน้ำแต่น้ำมันอยู่ไกลแฮะน่าจะไปเอ้ยมีถ่าน เราต้องเอาถ่านก่อนนะครับผมการลุกเมืองเนี่ยคือที่จำเป็นก็คือถ่าน จำเป็นที่สุดก็น่าจะเป็นถ่านแล้วแหละนะเออการลุกเมืองครั้งแรกอะ จำเป็นที่สุดก็คือถ่านเพราะถ่านเนี่ยจะช่วยเราแบบ อาอยู่ในความมืดได้เนาะอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยแหละ ขุดถ่านแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคผมตอนนี้ก็อ่าขุดถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขุดถ่านเสร็จนะพี่จะเอามาทำนี่แหละกันเนาะ อาท็อต บืบโอเคได้ละ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ลงไปคือแบบน่าจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆลงไปแล้วกันเนาะทุกคน โอ้ค่อยๆลง <laughs> เมื่อกี้พุ่งเลยโอเค เจ็บเล็กน้อยไม่เป็นไรมากหรอก ตอนนี้เราอาหารก็เตรียมมาอ่าน่าจะ พออยู่แหละมั้ง เพราะยังไงแล้วก็กินเนื้อซอมบี้ได้อยู่แล้วแหละ เนื้อซอมบี้เนี่ยคือแบบอ่า เป็นอาหารในถ้ำได้อีกอันหนึ่งเลยเนาะ เฮ้ยเจอเหล็กแล้วโอ้ช่างดีเลยเกินอ่ะ โอ้นี่ก็ก็ดีนะเจอเหล็กแต่สองก้อนเองก็ อยากได้สามจุงเบยอะ อยากได้สามอ่ะวันนี้พี่ไม่พากเนาะทุกคน เพราะอาแสบคอไม่ใช่แสบคอดิเออเจ็บคอ ดูจากเสียงวันนี้ก็น่าจะรู้นะเพราะพูดเบามากเลยอะเออพี่รู้สึกว่าพี่พูดเบาๆนะตอนเนี้ย ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็เปิดเสียงให้สุดไปเลย เออเปิดเสียงให้สุดถ้าถ้าถ้าใครดูคลิปพี่แล้วแบบ อ่าหน้าจอมืดใช่ไหมเพราะพี่ปรับแสงให้มันแบบมืดไงเออปรับแสงประมาณ กลางๆอ่ะเพราะพี่กลัวมันไอ้นี่ไงคือพี่เป็นคนไม่ชอบอ่าแสงเยอะมากเท่าไหร่ มันมันมันแหลก ไม่ใช่แหลกสิมันเปลืองแบตเนาะเออ พี่เน้นความถึกทนเนาะไม่เน้นความสว่าง ตรงนี้รู้สึกว่าจะลงไปได้อีกนะเนี่ยอ่าใช้ได้ ลงได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ แต่ถ้าไม่โคตรกว้างเลยทุกคนดูดิ มันไม่ได้กว้างสิมันใหญ่ บึ้มบึ้มคือลือ อันนี้ก็เป็น วาย สามสิบนะก็น่าจะเจออาเหล็กอยู่พอ อาพอได้แหละเออแต่คือเราไม่มีนี่ไง เราแบบอ่า เรายังไม่ค่อยมีถ่านเยอะเท่าไหร่แล้วก็ ถ่านเนี่ยคือเอามาเผาเหล็กเนาะเพื่อที่จะทำอุปกรณ์เหล็กให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะ พี่ไม่รู้ว่าเสียงพี่เบาหรือเปล่าเออตอนนี้พี่กังวลว่าเออเสียงคลิปมันจะเบาไง เออพี่กลัวเสียงคลิปเบาโคตรเลยอะ โอเคตอนนี้ก็เผาเหล็กไม่ใช่เผาสิ่งเหล็กอ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะขุดเหล็กตรงนั้นยังอันนี้อยู่เลย ยังไม่ได้ไปสำรวจเราต้องไปสำรวจนะเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ยมีถ่านด้วยเออโอ้ยมีเหล็กด้วยว้าวหลายก้อนเลยแน่ตรงนี้ ขุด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 เราต้องขุดขุดเว้ย ต้องขุดแน่นอนว่าต้องขุดแน่แล้ว โอเคขุดเสร็จแล้ว ข้างบนมีอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันมีมันเหมือนมีทางเลยฮะเราต้องขึ้นไป พิสูจน์อะว่าอาจจะมีก็ได้นะ อ่าเช้าวันที่เจ็ดเนาะทุกคนน่าจะวันนี้วันที่เจ็ดแล้วแหละ มอดไอ้นี่ก็ไม่ได้ลงมา อ่ามอดบอกวันก็ช่างมันละกันทึกลงไปมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีแหละ พอตอนนี้พี่เล่นได้มาเกือบสิบวันแล้วเนาะ อ่าตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ อืม เดี๋ยวเราไปขุดถ่านตรงนู้นดีกว่าเนาะ เพราะตอนนี้เออมีเหล็กตัวนั้นไม่ได้ขุดหรอวะ บ้าหน้าไม่ได้ขุดแล้วเนี่ย โอเคน้ำหรืออุดดีไหมทุกคนน้ำมันก็แบบ อุดๆไปเถอะเนาะ เพราะมันกิกะ ใช่มันกิกะแบบฟุดๆที่ขุดถ่านตรงนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคผมตอนนี้ก็ขุดถ่านเสร็จแล้ว เอาจริงพี่อยากลงนี่มากเลยนะเว้ย shader ถ้าพี่อยากลง shader แต่คือเข้าใจไหมว่า หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามสิบ เนี่ย shader มัน bug เนาะไม่สามารถลงได้ เป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยดีเลยอะ คือที่มันลงไม่ได้เนี่ยเพราะเขาใช้อ่า Dragon เนาะก็คือบางกรเนี่ยเป็นการ run shader ให้ภาพมันสวยขึ้น ซึ่งพี่ก็คิดว่าภาพมันน่าจะสวยขึ้นนะ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนเดิมหรือภาพมันสวยขึ้นวะ พี่ว่ามันก็เหมือนเดิมอะไม่ต่างหาอะไรจากเดิมเลย ใช่มันไม่ต่างหาอะไรจากเดิมเอ้ย เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไป ไปก่อนนะทุกคน ขึ้นไปด้านบนเนี่ยเออ อ๋อตอนนี้คือต้องการไปเผาเหล็กอีกสิบหกก้อน โอเคเราตัดไปตอนอันนี้เลย เสร็จขึ้นไปเสร็จ โอเคทุกคนตอนนี้พี่ขึ้นมาได้แล้วพี่ก็เจอกับเสียง skeleton ซึ่งตัวที่พี่เกลียดที่สุดในเกมคือ skeleton กับ creeper นี่แหละ อ่าซอมบี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะเพราะมันไม่ค่อยได้ฆ่าพี่ ไปได้เพื่อนโอ้โหสองตัว โอเคเอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบตาย โอ้ย กูจะตาย อ้าวค้าง ไอ้เหี้ยเอ้ยเพิ่งขึ้นมาได้อะตบหัวหลุดเลยมึงไง เบิกดิเบิกดิตบหัวหลุดเลยหืมหืมหืม หืมหืมหืม หืมหืมตายเรียบร้อยเกือบเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะมี skill อาอันนี้เอาไว้ดาบ มันคืออาวุธนะทุกคนคือไอไออาวุธเนี่ยมันเพิ่ม buff ด้วยเนาะ ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะเพิ่ม buff เนาะที่หน้าจอเออใช่มันจะเพิ่ม buff ไปอะไรที่ ดีมากๆแล้วก็เหมือนไม่ค่อยโกงสักเท่าไหร่นะแล้วมันก็แบบสมเหตุสมผลดีนะ ตรงไหนวะเฮียโอ้โห creeper ชิบหายละ creeper ไม่ยุ่ง ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ creeper นี่อันตราย อ่าบ้านอยู่นู่นใช่ไหม ชิบหายแล้วจะไปไงล่ะทีนี้ งั้นก็ต้องอ้อมสินะ ไอ้แมงมุมไม่ต้องตามมา อย่าตามมา เฮ้ยหมาใครเนี่ยไม่รู้อย่าถาม นอน เช้าวันที่แปด แล้วไปทำห่าอะไรตรงนั้นอะ เช้าวันที่แปดนะพี่ได้ถ่านมาสิบเจ็ดก้อนแล้วก็เอามาเผา ซึ่งหมาพี่ก็ไม่รู้ว่ามันไปทำห่าอะไรในนั้นเอ้ยไม่ใช่สิเออช่างแม่งคือเผาไปแล้ว ก็ช่างมาแล้วกันเนาะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้น ไอ้หมาน้อยเข้ามา คือมันจะไปกัดกระดูกเนาะทุกคนมันก็เลยแบบ ฮัล เฮ้ยไม่ โอ้โหแม่ง ติดไอ้ห่าเนี่ย ไอ้บล็อกวีนตะไลนี่ ก็ช่างมันแล้วกันเนาะทุกคน ใครยิงวะ เอ้ยไม่ใช่ไม้สีดาบ เออ อือหือ โคตรชอบอะไอ้เอ็ดออดหานี่ เฮ้ยได้รองเท้ามาด้วยว่ะทุกคน เย้เอาเรื่องว่ะรองเท้าป้องกันกับ คงทนป้องกันไฟนะก็ถือว่าใช้ได้ ฮ่ายต้องมาซ่อมตรงนี้อีก ถ้ามันเป็นตัวแบบเออไม่ทำไม่ระเบิดอะเออก็น่ารักอยู่ แต่แม่งระเบิดได้ไงคือแบบเชี่ย เออเข้าไปในบ้านออกมาทำพระแสงเลเซอร์อะไร ฮ่าย เบื่อจริง เอาล่ะครับผมวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้ลงเหมืองมาแล้วเนาะซึ่ง ก็วันที่แปดใช่ไหมเออใช่วันที่แปด โอเค เอาท่าใส่ไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เปลือง เดี๋ยวจะครับถังน้ำอ่าแค่แค่ถังน้ำทุกคน ไอ้ที่เหลือเนี่ยพี่จะเก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็เก็บเอาไว้ด้วย วันนี้เนี่ยพี่จะมาทำฟาร์มเนาะเพราะพี่อยากได้ อ๋อตอนนี้อาหารพี่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีแล้วด้วย ขาดแคลนเอาง่ายคือขาดแคลน ขาดแคลนแบบฟุดๆเอาดินมาซ่อมตรงนี้แป๊บ โอเคเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำอ่าตรงนี้เลยเนาะเพราะตรงนี้มันโล่งดีเนาะทุกคนพี่ก็ เลยจะมาทำตรงนี้เลย ถ้าเราขับตัวคาไปข้างนอกและบ้านแล้วกันว่าไม่ต้องเข้าบ้านบ่อยๆขี้เกียจนี่แหละเออเอาง่ายๆอ่ะขี้เกียจ <sighs> ตักน้ำ ต้องไปเอาน้ำสินะ โอเคทุกคนเราได้ถังมาแล้วมาแล้ว พี่คิดคิดว่าคลิปนี้พี่จะเอาสักอาประมาณให้ได้ เอาวันนี้วันที่แปดใช่ไหมเก้าสิบ หนึ่ง อ่า คือพี่คิดว่าจะเอาแค่สิบวันก่อนไงเออ เพราะไม่งั้นคลิปมันจะแบบยาวเกินไป อ่าตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคสี่ สำหรับใครที่ว่าเออพี่ครับทำไมต้องเว้นสีด้วยก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูพี่ใหม่ๆเนี่ยก็แล้วก็เพิ่งเล่น Minecraft แรกๆเนี่ย ก็สี่บล็อกคือมาตรฐานของการปลูกข้าวนะทุกคน ข้าวมันจะอ่าได้แค่สี่บล็อกเนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่ามันจะลามได้แค่สี่บล็อก ข้าวหนึ่งเอ้ยน้ำหนึ่งถังเนี่ย จะสามารถทำฟาร์มได้สี่บล็อกก็ ถ้าอ้าว <laughs> ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อใต้บ้าน อ่ามีใต้บ้านนี้ก็ไม่บอก ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ขุดๆไปแล้วกันเนาะ เพราะพี่จะเอาตรงนี้เป็นอันนี้เลย เป็นถ้ำ ไว้ลุงอะเนาะ อะไรประมาณนั้น เพราะตอนนี้พี่ขาดแคลนหินอยู่ เล่นมาตั้งนานไม่มีหินใช้ว้าย กูไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ไม่มีแต่ดิน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาหาเพชรนะทุกคนอ่าคลิปหน้าเนี่ยอาจจะ อาจจะนะย้ำนะว่าอาจจะมาหาเพชร พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยอยากพากแล้วไม่เหนื่อย ใครที่พากไอเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อืมคือพี่เนี่ยพี่จะเป็นภาค พี่จะพากทีเดียวให้มันจบไปเลยเว้ยทุกคนพี่ไม่ได้พากแบบ อ่าวันนี้พากพรุ่งนี้พากอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เว้ยพี่จะพอทำคลิปเสร็จใช่ไหม เออแล้วพี่ก็พากแม่งไปเลยอ่ะเออไม่ ไม่รอละเออก็พากพากไปเลยอ่ะเออแล้วก็ค่อยลงคลิปตั้งตอนเช้านะ อะไรประมาณนั้นอ่ะแต่พี่จะลงคลิปตอนกลางคืนไงเพราะ อ่าตื่นมาเนี่ยทุกคนจะได้เออมาดูเลยอะไรประมาณนั้นเนาะก็ ถือว่าดีเหมือนกันนะลงคลิปตอนเช้าเนี่ย ตอนกลางคืนอ่ะทุกคนตื่นมาปุ๊บได้ดูเลยอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องรอพี่จะลงคลิปเมื่อไหร่ ตื่นมาได้ดูเลย เพราะก่อนนอนเนี่ยพี่จะอาลงคลิปเอาไว้เนาะ ก่อนนอนพี่จะเปิดเน็ตทิ้งไว้เนาะแล้วก็อัปโหลดคลิปไป อ่าแล้วพี่ก็ได้นอนแบบโอ้สบาย เอาจริงบ้านพี่ก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอกเนาะ ก็แบบอยู่แบบมาตรฐานนี่แหละเออไม่ได้รวยไม่ได้จนมาก รำคาญหมาเหลือเกินเนี่ยเปิดปิดเปิดปิดอยู่นี่แหละเปิดหาแหลกหนา เฮ้ย มีกระดูกอยู่ในนาทุกคนคิดว่าเดี๋ยวจะจับได้ไหม พี่ว่าไงมันก็ไม่อะ เออมันไม่จับไม่ได้หรอก จิบหายแล้วแม่งได้เออช่างมันแล้วกันเนาะ ได้ก็ดีเหมือนกัน อยู่นี่ไปนะไอหมาหน่อย รู้สึกว่าจะบั๊กเล็กน้อยนะหกสิบสี่คูณหกสิบสี่นะอ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแน่นอนครับ คลิปหน้าทุกคนอาจจะได้เห็นสามสิบสองคูณสามสิบสองเนาะ โอ้ยเริ่มแสบคออีกแล้ว สงสัยไม่ได้กินน้ำอะนะ ต้องคอนทูหน่อยซะแล้วอ่ะ โอ้ ข้าวอะไรที่โตช้าฟุดๆ ปักทอดแถวๆนี้หน่อยแล้วกันเนาะทุกคนเพื่อที่ อาจจะไม่มืดเกินไปเนาะแล้ว monster ก็จะได้ไม่เกินเนาะ เดี๋ยวว่าพี่จะถางป่าแถวๆนี้ด้วยเพราะมันลุกโคตรเลย ลุกลุกหลายลุกคักลุกแน่ อาจจะทำอะไรวะลืมแล้ว อ่าตัดปักเออใช่ปักทอด อืมถ้าสำหรับใครที่อยากได้ add-on จริงๆหรือ add-on เท่ๆเนี่ยก็ Discord พี่นะทุกคนพี่ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วเนาะ ไปดูกันได้นะครับน้องๆแล้วคือยังไม่ค่อยมีคนเข้าเลยเนาะก็ผู้ติดตามยังไม่เยอะไงก็ ก็น้อยก็ธรรมดาไหมมีแค่น้องเทพไทย ซึ่งก็ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ เอาจริงพี่ก็มันก็มันปกติเออมันก็ปกติแหละ คือไม่ใช่แบบเปิดมาปุ๊บแล้วผู้ติดตามเป็นแสนอันนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องทำทำไปนะ ซึ่งวิธีการทำให้ไอเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าเราดังหรือแบบ มีคนติดตามเยอะๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเนาะก็แค่เรา entertain คนดูให้มัน สนุกขึ้นอะไรประมาณนั้นซึ่งพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วอะ แล้วการ entertain ซึ่งมันก็ยากสำหรับพี่ด้วยแหละ เอาจริงนะเว้ยพี่ไม่ได้พูดเลยอะอยู่บ้านคือแบบ เงียบคึ้มตลอดไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ พี่เป็นคนเงียบๆไงเออไม่ได้แบบโอ้โหไงเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนก็ไม่ค่อยไปหาหรอกนะบอกไปแล้วนะว่า ติดเกมนะพี่จะติดเกมนะไม่ใช่เพื่อน แต่เพื่อนมันก็ติดอารถนั่นแหละไอ้รถยงรถยนต์อะไรที่ ทุกคนชอบมาแหละเออสำหรับพี่พี่ว่าก็เฉยๆนะ พี่ขับรถไงก็ได้อะเออ แค่มันขับได้ก็พอแล้วแหละ ไม่ได้อะไรมาเท่าไหร่ ไอ้เรื่องรถเนี่ยก็แล้วแต่เนาะเออแล้วแต่ แล้วแต่คนชอบเนาะพี่บางคนก็ชอบรถบางคนก็ชอบเกมเนาะแล้วแต่ ก็มันก็ปกติแหละเออชอบคนเราชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็ชอบแต่งรถบางคนก็ชอบซิ่งรถซึ่งไอ้ ซิ่งรถเนี่ยพี่ไม่ค่อยอยากอันนี้เท่าไหร่เลย ไม่ค่อยแบบแนะนำเท่าไหร่เพราะมันอันตรายด้วย แล้วอย่างคือแบบ มันก็อันตรายกับชีวิตแล้วคือ ถ้าเราปรับให้มันท่อดังเนี่ยหรือแต่งให้มันท่อดังมันอาจจะรบกวนคนอื่นเนาะใช่รบกวนคนอื่นได้ ก็สำหรับใครที่อยากเป็นนักแข่งเนี่ยก็ไปฝึกในสนามสิเออ เขาน่าจะมีสนามให้นะทุกคนก็ลองไป search ดูในเน็ตเอาแล้วกันเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพี่ไม่เคย แข่งรถนะนะ ตามนั้นแหละ พี่ไม่ค่อยแข่งรถเออบางคนก็ชอบรถบางคนก็ไม่ชอบเนาะแล้วแต่แหละ บางคนไม่ชอบเท่าไหร่ ส่วนตัวพี่แล้วก็ไงก็ได้อะ ถ้าเพื่อนพี่ชอบพี่ก็เออโอเค เพื่อนพี่ชอบมันก็ชอบไปแหละ เพื่อนพี่ชอบมันก็ดีมันก็ดีกว่าไปพวกติดติดยงติดติดม้าแหละเออ โอ้ย นั่นไงความจำคุณเริ่มเต็มแล้ว ฮ่ายก็ช่างมันแล้วกันเนาะ ก็ความจำเต็มก็ไม่เป็นไรหรอกเออ เริ่มแหลกแล้วด้วย พี่มีวิธีแก้อยู่ความจำเต็มเนี่ยไม่ได้ยากหาอะไรเลย โอเคทุกคนเรานอนดีกว่าเนาะเพื่อที่จะข้ามไปวันที่เก้า ก่อนที่เราจะไปนะเราต้องอาเหนือ โอเค โอ้ยค้างไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เกือบตีมาแล้ว เออเช้าวันที่เก้าว่าไม่รู้ทำอะไรดีนะวันนี้เนี่ยก็ถางป่าเหมือนเดิมนี่แหละเนาะ อ่ะพี่จะตั้งชื่ออาหมาว่าไข่ดาวแล้วกันเนาะ เพราะพี่ชอบกินไข่ดาว ไข่ดาวอ่ะเออ มันอร่อยนะ โอ้ยเจ็บคอแกะ รู้สึกว่าช่วงนี้พี่จะไม่ค่อยสบายด้วยนะทุกคน เจ็บคอแฮะ อ้าวสวัสดี skeleton นั่นนายอ่ะโอ้ยิงว่าวละลายว่ะ เปิดฮาคิ <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าโกงหรือเปล่าอ่ะมันก็เออมันก็ดีเหมือนกันแหละ ในการทำให้เลือดเราเป็นหลอดสีทองได้ ไม่ได้โกงหรอกมั้ง แล้วก็จะถางป่าไปเนาะเพราะแบบอยากได้พื้นที่โล่งๆด้วยไง ทางป่าเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องได้อะไรเกิดกอดกอดอะไรล่ะ ลิ้นพันอีก คือเรามันจะมีประโยชน์ในอนาคตเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่เกาะโอ๊กโอ๊กเนาะ เกาะโอ๊กโอ๊กคืออะไรเกาะไม้โอ๊กนั่นแหละ ใช่มันจะเป็นเกาะไม้โอ๊กซึ่งตอนนี้มันเป็นหาอะไรไม่รู้ช่างมันแล้วกันเนาะ คือมันตัดไม่ได้มันตัดยากอะ เห็นไหมมือเราสั้นไง เฮ้ยตอนนี้มีรังผึ้งด้วยว่ะเออก็ดีเหมือนกัน อ่าไม่รู้ว่าวันนี้จะไปทำอะไรดี คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนแต่พี่อัดมาหลายนาทีแล้วแหละ แต่พี่บอกแล้วว่าจะให้ถึงสิบวัน บากาดา ข้าพูดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ยากหาอะไรมากหรอก อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปนี่แหละกันทุกคน อ่าลง ไปขุด ไปขุดเหมืองดีกว่าเออจะได้มีประโยชน์ ไม่ใช่มัวแต่นั่งโง่ๆไปวันๆไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย โอเคใครเปิดเทอมกันแล้วบ้างทุกคนซึ่งพี่ยังไม่เปิดหรอกนะเพราะโรงเรียนพี่เลื่อน อ๋อก็ดีเหมือนกันเนาะพี่จะได้มีเวลาทำคลิปเยอะๆ คือพี่จะดูนาฬิกาบนขวานะ ขวามืออะ ขวาบน ตามนั่นแหละ มีแต่ดินอะไรวะโอ้มีแต่ดิน แล้วก็จะขุดลงไปเรื่อยๆแล้วนะทุกคนถ้าเจอแร่เดี๋ยวพี่จะถ่ายไว้แล้วกันเนาะ ใช่โอเค ทุกคนครับตอนนี้พี่ได้ยินเสียงซอมบี้เว้ย คือแบบแสดงว่าต้องมีเมืองแถวๆนี้อย่างแน่นอน แล้วพี่ก็ได้ขุดไปอ่ะมันไม่มีอ่ะแล้วพี่ก็ได้ลองขุดไปข้างล่างดูนะ เพื่อนมีไงตอนนี้พี่ก็ขุดได้แบบเออพี่แอคพังไปแล้วพี่แอคหนึ่งอ่ะ คือซอมบี้มันอยู่แถวๆนี้อ่ะแน่นอนเลย น่าจะข้างล่างหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจอ่ะ มันหายไปแล้วทุกคนไม่นะ เฮ้ย แมงมุม เสียงแมงมุม เฮ้ยเจอแล้ว ไปเจอแมงมุม <laughs> ตกใจหมด เจอแล้วคุณคุณไหมทุกคนแถบนี้ อ๋อไม่ใช่คนละถ้ำกับที่เราเจอ เจอแล้วถ้ำเหล็กโคตรเยอะเลยทุกคน โอ้โหเย็ดมี่ skeleton <laughs> แล้วทำไมไม่ทำอันนี้วะลูก โอ้ยเดี๋ยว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 หน้าจอมันสะบัดอยู่ เรียบร้อยตีกันเองแล้วกูไม่เกี่ยว เออดีมาก ซอมบี้ ซอมบี้ เรียบร้อยครับ เจอเหมืองโอ้โหแม่งเยอะจังวะ ไม่ถึงซอมบี้มันถืออดีตอีดาพัวด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอ๊ะ พี่กดไอ้เนี่ยไม่ไปทุกคนไอ้ปุ่มถอยหลังมันไม่ไป ซึ่งข้างหลังมันไม่ติดหาหาอะไรเลยโอ้โหแม่งเอ้ยตาย โอ้แล้วขุดไปไกลแล้วด้วย เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างแล้วกัน โอ้มาถึงแล้ว ซอมบี้จะรู้สึกว่าจะหายไปแล้วเนาะทุกคนเออก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอาหารเราจะไม่หายนะ โอ้โคตรใหญ่อะ เดี๋ยววะ ใช่ครับแล้วทุกคนที่รู้กันว่าถ้าตายเนี่ยดาบมันก็จะบั๊ก ซึ่งมันไม่ได้ขี้โกงหาอะไรเลยนะทุกคน เออกูบอกเลยว่าไม่ได้ขี้โกง คือมันบั๊กเองเนาะก็ก็เอามาซ่อมใหม่แค่นี้เองเออมันก็ทำได้แค่ซ่อมไหม อีห่าเนี่ยเออตอนนี้เราเหล็กคือว่าโอ้โหเยอะมากเลย คือเราอยากทำชุดเกราะอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะทำชุดเกราะ pickaxe ชิบหายแล้ว pickaxe หาย pickaxe หายนี่จบเลยนะ อ้าว pickaxe หาย อะไรแล้วแม่ล่ะทุกคน หายได้ทุกอย่างจากเว็บ pickaxe กับท็อตแล้วก็หาย pickaxe ฉันมันหายไปไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ดื้อจริงๆนะเราอะ กดตกดิแป๊บหนึ่ง เขาขุดเหล็กไปหมดเลยละกันเนาะตัดไปตอนขุดเสร็จเลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็ขุดเหล็กจนหมดแล้วเนาะทุกคนซึ่ง คือถ้ำไม่เคยใหญ่ใหญ่แบบใหญ่บลักกักเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันแล้วตรงนี้ไม่เหล็กอยู่ด้วย โอ้เหล็กตอนนี้คือเหล็กเราต้องจำผัน จำกันไว้ ตัวลงไปนี่คุณไม่เก็บนะไม่ลงไปเก็บอะ แม่งเอ้ยอันตราย อันตรายไปแล้วอะ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาสำรวจต่อแล้วกัน ข้างหน้าก็มีแฮะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยเราขอทำทางไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวพี่ขอทำทางเอาไว้แล้วกันเนาะตัดไปตอนทำทางเสร็จเลยถึงแล้วตอนนี้ก็ยังทำทางไม่เสร็จเรา pickaxe พันพังก่อน ฝนมาฝนก็ตกเลย อ้ายนอนสบาย อืม เช้าวันที่สิบ ในที่สุดก็สิบแล้ว สิบแล้วใช่ไหมทุกคน ใช่ สิบแล้ว อ๋อ วันที่สิบแล้ว ก่อนที่เราจะไปอาเนี่ย เราก็แบบ โอ้ ทำขวานเหล็กก่อนแล้วกัน ทำเอา เอาอุปกรณ์เหล็ก อะไรประมาณนั้นนะครับจุน้อง ตามอุปกรณ์เหล็ก น่าจะไม่ยากหรอก เออ ใช่ เดี๋ยวเราจะทำดาบ ไม่ ไม่ทำดาบเหล็กดิ ทำอะไรดีวะ อืม คิดแป๊บ เรามาทำ อืม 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 อุปกรณ์เหล็กกันดีกว่าทุกคน ใช่ อุปกรณ์เหล็ก อุปกรณ์เหล็กใช่ไหม เราต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อุปกรณ์เหล็กเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอก มากมาก อืม ก็ทำเสื้อก่อนแล้วกันเนาะ เพราะเสื้อเนี่ยคือแบบ โอ้ ค่อยชั่วหน่อย มีเสื้อแล้ว เหล็ก ตอนนี้เหล็กเราก็ไม่ค่อยขาดแคลนแล้วมั้ง แล้วมั้ง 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 ไม่รู้จี อืม สามอัน โอเค แหลกอะไรวะเนี่ย ดาบนี้มันกากนะทุกคน มันก็ดาบธรรมดาไหม มีหาอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เป็นดาบธรรมดาเนาะทุกคน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้รู้สึกแหลก แหลกหลายมาก แหลกเพราะอะไรน่าจะความจำนั่นแหละ อือหือ เพราะมันยัง ยังไม่แหลกนี่หว่า โอเคหายแหลกแล้วก็รู้ว่าแหลกเพราะอะไร แต่
ไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายปลาร้าจุ๊บๆถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พี่คลิปต่อไปด้วยนะครับผมรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับบายจุ๊บๆ